และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการโอน Matic นะครับจาก Matic Network เนี่ยให้ย้ายเข้ามา Exchange ในไทยนะครับ จะทำไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่ใจพี่ channel ครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเคครับก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับ ก็พอดีผมติดธุระนะครับ แล้วก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ก็เป็นว่านะครับสองสามวันมานี้เนี่ยผมเองเนี่ยได้เข้าไปในกลุ่มแล้วก็พบว่าเนี่ยเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องของการถอนเหรียญ Matic ออกมานะครับ เนื่องจากว่าพอเวลาเราขุด Ethereum มานะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยใช้ตัว Ethermine เนาะแล้วก็ขุดเข้าไปในตัว Matic Network หรือว่า Polygon Matic นี่แหละนะครับ ทีนี้พอมันตัดจ่ายออกมาเนี่ยมันจะอยู่ใน network นั้นแล้วเราก็ไม่สามารถเอาเงินออกมาได้เออเนื่องด้วยว่าไอตัว Binance เองนะครับหรือว่าตัวอืม CoinEx นะครับเขาปิดการฝากในกระเป๋านั้นๆนะครับ และคลิปนี้นะครับผมก็เลยทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าเออเวลาที่ไอตัว Binance หรือว่าไอตัว CoinEx ที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันหยุดให้บริการหรือว่ามันปิดกระเป๋า maintenance อะไรเงี้ยครับก็ลองมาใช้วิธีการพวกนี้กันดูนะครับเอาเป็นว่านะครับวิธีการหลักๆเนี่ยให้เราทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าตัว Matic Network เนี่ยมันเป็น Network อันหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะ โอนเงินที่อยู่ใน Matic Network มาเนี่ยต้องไปหาอะไรก็ได้ที่มันรองรับ Matic Network นะครับเอาเป็นว่าง่ายสุดก็คือเหรียญ Matic นั่นเองอ่าอันนี้ต้องทำความเข้าใจอันนี้ก่อนนะครับ หรือว่ากรณีที่เราใช้ Binance Smart Chain เนี่ย มันก็เป็นเรื่องแบบเช่นเดียวกันเนาะเราก็ต้องไปหากระเป๋าอะไรก็ได้ที่มันมี Binance Smart Chain ในการโอนครับ คือเอาแบบว่าง่ายๆเลยเนาะ Network มันต้องเป็น Network เดียวกัน ไม่งั้นเดี๋ยวโอนไปปุ๊บ พอมันไม่รองรับกันเนี่ย เหรียญมันก็ไม่เข้า เงินก็ไม่เข้าสักทีอะไรเงี้ยเนาะ เกิดปัญหาเกิดขึ้นเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่า basic พื้นฐานนะ เราต้องรู้แล้วว่า ต้องอยู่ใน chain เดียวกัน อืม ทีนี้พอเรารู้ว่าต้องอยู่ใน chain เดียวกันเนี่ย เราก็มาเลือกเหรียญเนี่ย จริงๆก็โอนเป็นเหรียญ main หลักของใน network นั้นๆเนี่ย มันก็จะง่ายสุด แต่ทีเนี้ยก็อย่าง Binance Smart Chain เองเนี่ยเขาก็จะมีรองรับได้หลายๆเหรียญเนาะ อืม ก็เพราะมันเป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างใหญ่เนาะ แล้วก็คนใช้กันเยอะเนาะ บางทีเขาพัฒนามาค่อนข้างเยอะ เออ เราอาจจะโอน Ethereum ไป อยู่ใน Binance Smart Chain เข้าไปในตัวเอ่อ wallet ของกระเป๋าอะไรที่มันรองรับ Binance Smart Chain อย่างเงี้ย เออ ถ้ามันเป็น chain เดียวกันรองรับกันได้เนี่ย มันก็โอนไปได้เลย อ่า ประมาณนี้นะ นี่คือ basic พื้นฐานแล้วกันเนาะ ก็คือต้องรู้ว่าต้องโอนอยู่ใน chain เดียวกัน ทีนี้พอเรารู้ basic พื้นฐานอันนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะต้อง คิดแล้วเนาะว่าเออมีการวางแผนนิดนึงนะว่าเออทางแรกของเราเนี่ยก็คือ แปลงเป็น Matic เนาะคลิปเก่าๆเนี่ยผมก็ทำเรื่องของการแปลงเป็น Matic ไปนะครับพอเราเอาตัว ดับเบิลยู อี ที เอช นะครับที่อยู่ใน Polygon Matic นะครับ แปลงกลายเป็น Matic ที่เป็นเหรียญออกมาเรียบร้อยนะครับเราก็เอา Matic เนี่ยโอนคืนกลับเข้ามาทีนี้ปัญหานะเออปัญหาในช่วงวันสองวันนี้เนี่ยก็คือ Matic ใน Binance กับใน CoinEx เนี่ยเขาปิด maintenance กระเป๋า เราถอนออกมาไม่ได้นะครับเอาเป็นว่า อันแรกสุดเลยเนาะเราไปหา exchange อะไรก็ได้ที่มี Matic Chain Matic Network เนี่ยเอออยู่แล้วกันเนาะอืมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะมีหลายอันเลยอ่ะมาดูที่หน้าจอเลยอันแรกเลยนะครับก็คือ bitazza นะครับเว็บ bitazza Thailand นะครับอันนี้นะ bitazza มี Matic ไทยบาทนะครับอืม เว็บนี้เนี่ยก็ดีเลยนะครับคือเราสามารถถอนนะสมมติเพื่อนๆทำตามคลิปเก่าก็คือ swap หรือว่าใช้ quick swap หรือจะขายหรืออะไรก็ตามเนี่ยเทรดออกมาได้เป็น Matic อยู่ใน Matic Network แล้วเราก็โอนไอ้ Matic เนี่ยเข้ามาใน Bitazza ก็ได้เนาะถอนเป็นเงินบาทได้เลยขายบาทถอนบาทได้เลยนะซึ่งถ้าเพื่อนๆยังไม่มีนะครับนี่ผมก็จะขออนุญาตแจก referral link นะครับก็ก่อนสมัครนะ อย่าลืมใส่โค้ดเอามาให้ผมด้วย <laughs> โอเคเนาะอ่ะหรือว่าสมัครลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับโอเคงั้นไปต่อ exchange ที่สองนะครับก็คือ Zipmex นะครับเออ Zipmex นี้ก็ตอนแรก ผมไม่มีนะตอนนี้มีแล้วนะเออก็คือ Matic ไทยบาทเนี่ยมีอยู่ใน Zipmex เลยนะครับ Zipmex Zipmex อ่าประมาณนี้นะก็เราสามารถทำวิธีเดิมนั่นแหละนะก็คือ swap ให้กลายเป็น Matic นะครับที่อยู่ใน MetaMask เนาะแล้วก็ โอน Matic จากใน MetaMask เนี่ยเข้ามาใน Zipmex นะครับทำขั้นตอนคล้ายๆกับ ที่ผมทำคลิปอันเก่านั่นแหละนะโอนเข้าไปใน Binance แต่อันนี้เนี่ยเราไม่ต้องโอนเข้า Binance ละเรามาเข้า Zipmex ก็ได้อ่า ซึ่งเหมือนเดิมนะครับถ้าใครยังไม่มี Account ของ Zipmex นะครับก็สามารถสมัครอ่า Account เนี่ยผ่านทางลิงก์ของผมได้นะครับอ่าอย่าลืมใส่ referral code ให้ผมด้วย โอเคอ่ะอันนี้คือสองอันเนาะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ อืมเป็นเว็บเมืองนอกนะ Ascendex นะครับนี่นะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะ Ascendex นะครับจริงๆมันคือ Ascend Exchange นะครับอ่ะก็มันก็จะมีตัว Matic นะครับ search ว่า Matic ปุ๊บเนี่ยมันจะมีคู่ Matic ยู เอส ดี ที นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่มี Account ของ Ascend Exchange อันนี้นะครับก็สามารถสมัครผ่าน Referral Link ใต้คลิปนี้ได้เลยนะอืมอันนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะ ซึ่งมันก็จะเป็นวิธีการคล้ายๆกับคลิปเก่าแหละนะ ก็คือเป็นการเหมือนโอนเข้าไปใน CoinEx ก่อนนะครับเออกรณีที่กระเป๋าอื่นๆเป็นปิดเนาะ โอนโยก Matic ไป CoinEx แล้วก็ไปขายเป็น ยู เอส ดี ที แล้วค่อยโอน ยู เอส ดี ที เนี่ยกลับเข้าไปในตัว Exchange ต้นทางของเราก็ได้นะครับ ใน network ที่รองรับประมาณนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น step แรกเนาะ ก็คือเป็นการเปลี่ยน Exchange หรือว่าสมัคร Exchange เพิ่มเพื่อเพิ่มทางเลือกในการรับเหรียญตัว Matic อ่า โอเค ทีนี้ ถ้าขั้นตอนแรกเนี้ยเพื่อนๆไม่สะดวกหรือว่ามันดูวุ่นวายต้องไปรอ Verify ตัวตนอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ก็คือการ bridge ข้าม chain นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราทำความเข้าใจในขั้นตอนแรกไปแล้วเนาะว่าเฮ้ยเราต้องโอนเข้าไปใน network ที่มันเป็นเดียวกัน ก็คือเป็น chain เดียวกัน เป็นโซ่สายเดียวกันเนาะอ่ะทีนี้นะครับ วิธีการอีกอันหนึ่งก็คือที่ผมจะเล่าเนี่ยก็เป็นการข้าม chain นะครับ ก็คือเรามีเหรียญ ดับเบิลยู อี ที เอช นะครับอยู่ในตัว Polygon Matic เนาะเราก็เปลี่ยนนะครับจากเหรียญ Ethereum ที่อยู่ใน Matic เนี่ยกระโดดข้ามนะเป็น chain คู่ขนานนะ ทำไงดีวะเนี่ยกระโดดข้ามไปอีก chain หนึ่งซึ่ง chain นี้ก็คือ Binance Smart Chain ก็ได้ หรือจะเป็น chain อะไรก็ได้ที่ เรา ที่ Exchange เรามีอ่าอันนี้แหละนะก็แต่เอาง่ายสุดนะก็คือไป Binance Smart Chain ซึ่งวิธีการ cross หรือการ bridge ข้าม chain เนี่ยมันมีหลายเว็บมากมายเลยนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเว็บที่ดังๆนิดนึงก็เดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอกันเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือหน้าเว็บของเขานะครับ ก็คือเว็บ xpollinate dot io นะครับ โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้นะเนี่ยนะ xpollinate วี ทู นะครับอ่าพอเราเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็มันก็จะเป็นแพลตฟอร์มของการ cross chain swap นะครับ ก็คือข้าม chain กันเลยอ่าทีนี้นะครับให้เราเลือกนะ อ่า chain ที่เขา support นะครับ ก็คือเราจะ cross ใช่ไหมครับ จาก chain ที่เป็น Matic นะครับ เราก็ไปเลือก Polygon Matic อันนี้นะครับนี่นะ คุณ chain Polygon ก็คือจะ cross ไป chain ไหนนะ ผมแนะนำเป็น Binance Smart Chain แล้วกันอ่ะเราก็มาเลือกฝั่งเนี้ยฝั่งที่เขียนว่า to นะครับ ว่า บี เอส ซี นะครับอืม ทีนี้ก็จะแลกเหรียญอะไรเป็นอะไรอ่ะอันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะ แต่ที่สำคัญก็ต้อง connect wallet กันก่อนนะครับ กด connect wallet ตัวนี้ตึ้งอ่า MetaMask มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เราก็ทำการกรอก password unlock อะไรเรียบร้อย แล้วก็ connect กระเป๋าเข้าไปนะครับ พอเรา connect เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีตัวเหรียญขึ้นมาให้นะ มีไหมเนี่ย ผมผมไม่รู้มีเหรียญอยู่หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวแอบดูก่อน ตึงตึง eth ไม่มีเลยนะ ตอนนี้ไม่มี eth นะครับ ก็อันนี้ผม swap matic มีนิดหน่อยนะ เออ ให้กลายเป็น eth ก่อนนะครับ ทีนี้มันจะมีขั้นต่ำนะครับเพื่อนๆเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง eth เนาะ เราก็ต้องมีเหรียญให้เพียงพอแล้วกัน อ่า ไม่รู้พอไหม โอ้โห ไม่พอนะ <laughs> น้อยเกินนะ น้อยเกิน มันบอกน้อยเกินไป ก็เอาเป็นว่า อืม ถ้าเรามีแล้วกันเนาะ เนี่ย เรามีเหรียญนะ เนี่ย กดปุ๊บ max เนี่ย มัน มันยังไม่ได้ขั้นต่ำของมันเลยเนาะ เออ เนี่ย เหรียญมันขึ้นมาแล้วแหละนะครับ ก็เนี่ย swap ไป แล้วทีนี้เราก็กด เนี่ยนะ พอดีปริมาณมันน้อยเกินนะ ไม่มีเหรียญ <laughs> ผมมันไม่ได้ใช้ระบบนี้อยู่นะ ก็เอาเป็นว่าเนี่ยกดตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็มันก็จะ cross เข้ามาอยู่ใน Binance Smart Chain ให้เรานะ ก็คืออยู่ในกระเป๋า MetaMask เลข MetaMask เดียวกัน ทีนี้เพื่อนๆ พอเวลาจะทำอย่างนี้เนาะ ก็ต้องไป add ตัว Binance Smart Chain เนี่ยเข้าไปในตัว อืม ตัว MetaMask นะ เออ มันก็จะเห็น เหรียญ eth ใน Binance Smart Chain ของเราประมาณนี้เนาะ ซึ่งวิธีการ add ตัว Binance Smart Chain เข้าไปเนี่ย ให้เราไปกดตรง Add Network ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะ ทีนี้ให้เราใส่ Network Name เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ หาข้อมูลให้ไปเลยแล้วกันเนาะ Binance Smart Chain นะครับ MetaMask จริงๆมีคนทำไว้เยอะนะ อ่า ทีนี้นะครับ ลอกตามลิงก์เว็บนี้เลยก็ได้นะครับ ก็คือให้เราเอาเนี่ยนะครับ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยมากรอกนะครับ อ่า อย่างของผมเนี่ย สมมุติผมจะ add เนี่ย network name นะครับ เนี่ย เราก็ใส่ network name เป็น Smart Chain หรือ Binance Smart Chain ก็ได้นะครับ ใส่ลงไปเนี่ย Binance Smart Chain ครับ ทีนี้นะครับ เราก็ copy เนี่ยตามเลยนะ เนี่ย บี เอส ซี data seed นะครับ กด copy มาปุ๊บ มาใส่ใน อาร์ พี ซี ยู อาร์ แอล อันนี้นะครับ กดวางเลย ปึ้ง แล้วก็ Chain ไอ ดี ห้าหก แล้วก็ symbol เป็น บี ไอ บี นะครับ บี เอ็น บี ไม่ใช่ บี ไอ บี ห้าสิบหก นะครับ เรากรอกตามนี้เลย เสร็จแล้วก็ net block explorer เนี่ย ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใส่เนี่ยก็ copy มา ปึ้ง นี่นะ อ่ะ copy มาเลยแล้วกัน กดวางนี้ปุ๊บ แล้วกด save ได้เลย จึ้ง เรียบร้อยนะ จบนะ จบก็จะได้ Binance Smart Chain มานะครับ ทีนี้ ก็ถ้าเรา swap ไม่ใช่ swap cross chain เรียบร้อย เงินก็จะเข้ามาอยู่ใน Binance Smart Chain ทีนี้มันจะกลายเป็นเหรียญชื่อ eth อยู่ใน Binance Smart Chain เนาะอพอเราได้ eth ใน Binance Smart Chain เรียบร้อย เราก็โอนคืนนะ ไปใน อี ที เอช Binance Smart Chain ของตัว Binance ก็ได้เออเพราะมันเป็นระบบของ Binance เนี่ยโอนเข้า Binance ปุ๊บก็ได้เลยอืมประมาณนี้เลยเนาะชิวๆนะ ซึ่งค่า cross chain เนี่ยเท่าที่เพื่อนๆพิมพ์กันนะผมเองไม่เคยใช้แพลตฟอร์มอันนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ขุดอันนี้แล้วนะก็เอาเป็นว่าเท่าที่เพื่อนๆรีวิวกันมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบสี่บาทประมาณนั้นเนาะ โอเค อ่ะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆก็ท้ายคลิปนะผมพูดเว่นเวอร์มาเยอะแล้วนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆเนี่ยอืม cross chain หรือทำอะไรไม่ได้แล้วกันเนาะขุดเหรียญออกมาแล้วเนี่ยโอนเหรียญมาไม่ได้นะเพราะว่าไปใช้ Ethermine แล้วก็วิ่งอยู่ใน Polygon Matic นะครับทีนี้เนี่ยทางเลือกนะครับเราเอาเป็นว่าผมให้แนวทางเป็นสองทางแล้วกันเนาะเอาเป็นทางหนีทีไล่แล้วกันนะครับหนึ่งเลยก็คือเปิด Exchange เพิ่มนะครับ Exchange ที่รองรับเหรียญ Matic หรือว่า Matic Network หรือ Polygon Matic Network อันนี้นะครับก็จะมีเอ่อ Bitazza นะมีตัว Ascend Ascendex นะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นเว็บของไทยก็คือ Zipmex นะเออสาม สามอันนี้แล้วกันเนาะเป็นตัวเลือกอันใหม่นะครับที่เพื่อนๆสามารถไปสมัครนะจริงๆเรามี Exchange เยอะๆนี่มันก็มีข้อดีเนาะมันก็เนี่ยเพิ่มทางเลือกทางหนีทีไล่นะครับก็แต่ข้อเสียของมันนะของวิธีนี้ก็คือเราก็ต้องรอ Verify ตัวตนเปิดกระเป๋ามันจะวุ่นวายมากถ้าเกิดกรณีที่เพื่อนๆยังไม่ได้เปิดนะเออวันนี้เนี่ยก็เลยแนะนำว่าให้ไปเปิดกันไว้ก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะใส่ referral ให้ผมด้วย <laughs> โอเค ขั้นตอนเอ่อวิธีการที่สองนะครับก็คือการ cross นะครับการ bridge ข้าม chain นะครับก็คือเนี่ยเหมือนที่ทำไปท้ายคลิปนะครับก็คือข้าม chain จากตัว Polygon Matic นะครับย้ายมาเป็น Binance Smart Chain นะครับก็คือเป็นเหรียญ Ethereum นี่แหละนะ cross ข้ามมาเลยปึ้งกลายเป็น Ethereum อยู่ใน Binance Smart Chain ทีนี้เราสามารถโอน Ethereum Binance Smart Chain เนี่ยเข้าไปใน Binance ได้เลยอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับโอเคคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับเริ่มยาวแล้วเนาะก็ท้ายคลิปนะครับขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิม iPitch Studio ใน Shopee นะครับขายแท่น rig part boot แล้วก็พวก riser นะครับใครสนใจประกอบเองเนี่ยประกอบแท่นเองก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับส่วนถ้าใครที่อยากให้ประกอบให้นะครับก็อย่าลืมทัก ไลน์ Official ของ iPitch Studio นะครับก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับโอเคแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามนะทำไม่ผ่านหรือกดไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ถามกันได้เลยนะครับใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆใจดีนะเขามาตอบให้แน่นอนโอเคครับก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม